มูฟออนขายบ้านขายอะไรไป กลับไปอยู่บ้าน
แล้วยิ่งหนี้เยอะๆอย่างนี้ด้วยโอ้โหมืด
เหมือนกัน <laughs> ชักหลังไม่ถึงหน้าตอนนี้ ไหนจะหนี้ธนาคารอีก ธนาคารก็หลายแสนอยู่ แต่ก่อนมีเคไง
พี่แค่หลายแสน
แล้วพี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็สบายดีครับ ไปเรื่อยๆหันไปทางโน้นหันไปทางนี้ตอนนี้ก็นอนมาหวายก็อยู่
อ๋อ ไปเรื่อยไหม
ไปการ
เหรอ โอ้
ทำไร่
ครับ
ได้เสร็จก็หันมาทางนี้ต่อ
โอ้ อันนี้จะทำเนี่ยโครงการอะไรพี่ดิ
ทำบ้านเช่า
ทำบ้านเช่า
เป็นน็อกดาวน์
อ๋อเป็นน็อกดาวน์ ได้กี่หลังน็อกดาวน์เนี่ย
สาม
ได้3หลังเนาะ
ใช่แล้วก็ที่จอดรถแบบ
อ๋อตรงกลางเป็นที่จอดรถ
สะดวกนะ ไอ้ตรงนี้ก็จะ โล่งปล่อยโล่งไว้
อ๋อ
ก็คืออันเนี้ยหลังแต่คือสองชั้น
อ๋อหลังนึงขึ้น2ชั้นเลยเหรอ
สองชั้น
ป๊าด
แต่เป็นน็อกดาวน์
แต่เป็นน็อกดาวน์เนาะ โอ้ อย่าว่าอยู่ ทำเองเลย
ทำเองขึ้นเองเฮ้ยมันจะได้ประหยัดหน่อยนะ
โอ้โหดีที่เป็นช่างอยู่
จ้างไม่ไหว เฉพาะค่าแรงอย่างเดียวก็ เยอะแล้วไปจ้าง
อ๋อ เป็นน็อกดาวน์เป็นบ้านปูนเนาะ ขึ้น 2ชั้น
เป็ นเชล่า
อ๋อเป็นไม้เชอร่า
ใช่ แต่ข้างล่างเป็นปูน
ค่าเช่าเด้อ ค่าเช่าคิดว่าจะทำอะไรให้เช่าแพงไหม
เดือนหนึ่งก็ น่าจะเป็น5,000ต่อหลัง
อ๋อหลังละ5,000เลย
ใช่แต่ว่าเราสำเร็จนะสำเร็จหมายถึงว่า
ก็
มีแอร์มีครัวมีคือเหมือนหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่เลย
อ๋อเหรอ
เหมือน รีสอร์ทอะ สไตล์รีสอร์ท
อ๋อคือหลังนึงมีห้องครัวอยู่ครบเลย
ครบเลย
มี2ชั้น
มีสองชั้น
คุ้มอยู่นะ
แต่ 5,000แล้วก็จอดรถสะดวกสบายส่วนตัว
คุ้มอยู่ อ๋อ
โครงการ
โครงการนะ แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรามาอยู่ 4-5 ปีพี่บริเวณที่เราอยู่ตอนนี้พี่คิดว่า พัฒนาขึ้นไหมเจริญขึ้นไหม
ก็ดูแล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม ฮัลโหลครับ
อ้าวตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ พอดีมาเจอพี่สมยศ นะครับที่รู้จักกันมาหลายปีแล้วเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละนะครับ แกซื้อที่ดินบริเวณนี้เดิมทีเป็นที่ว่างเปล่า นะก็เลย เดิมทีให้6ล้อเช่านะครับแล้วก็จะพัฒนาเป็นบ้านเช่านะก็ลองมาดูกัน นะครับ โอ้ เนี่ยกำลัง อ๋อเป็นหลังๆได้3หลังนะ1หลัง2หลัง3หลัง บริเวณนี้3หลัง ก็โอเคนะ3หลัง เดือนละ 5,000 3หลังก็ 15,000นะ อ๋อด้านนี้ปลูกกล้วยนะครับเขาปลูกกล้วยต้น ปลูกกล้วยน้ำว้า
ไปไหนแล้วนะ
กำลังจะไปสระบุรีเนี่ย ไปถ่าย ช้างอยู่
อืม
ช่วงนี้เล่นคอนเทนต์ช้าง
ในช้างไม่ไปเขาใหญ่
เขาใหญ่ก็มี
นะ
เขาใหญ่ก็เป็นช้างป่า
อืม
ช้างป่าก็ลงพื้นที่อยู่ แต่ไม่ค่อยได้เจอหรอก เขาใหญ่ไปบ่อย
เมื่อวานไปการก็ ตอนวันไป วันพระนะไก่ป่านี่มาเต็ม
อ๋อ
วิ่งให้เห็น แต่พอ อีกวันเมื่อวานเงียบปิ๊บ
เออ
ขันก็ไม่ขัน
เงียบกริบเลยเนาะ
เออกระตงกระต่ายโอ้โห ไม่โผล่
ฮะ พี่ก็ยัง ทำแรลลี่อยู่เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
ออกทริปเหมือนเดิม
ก็เนี่ยจุดนี้เขาก็ไปเนี่ยแจกของกันมาเมื่อวาน
ในกลุ่ม อ๋อ
แจกของที่ไอ้ไร่โว
ครับ แล้ว ที่อยู่ซอยหนึ่งในบ้านขายไปยัง
ขายแล้ว
เอาขายเหรอ ตอนนี้เหลือเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ใช่ ก็เดี๋ยวจะมาทำตรงนี้ก็ถ้ายังไม่นั่นก็ต้องมาอยู่มานอน
เอา ขายเท่าไหร่ตรงนั้น
ขาย2.2 ล้าน
อ๋อ2.2 ล้าน
ครับ
บ้านผมถ้าขายได้เท่าไหร่พี่
ล้านกว่าแหละขายได้
สัก1.8 ล้านได้ไหม
ก็เคียงเนี่ยถ้าจะไปง่ายนะ
เออ
ประมาณ16 17เลยประมาณ
17ได้อยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าต้นเหลืออยู่ต้นเหลืออยู่1.2 ล้าน
อืม
พักหนี้ไป3 ปีดอกเบี้ยขึ้นมา1.4 ล้านตอนนี้1.45 ล้านตอนนี้
อืม
ดอกเบี้ยขึ้นมา300,000กว่า
ล้านเจ็ดอะไปได้
จะมุฟไปอยู่บ้านนอกแล้วตอนนี้
อืม
ธุรกิจล้มละลายไปหมดแล้ว
อืมทำไมอะ
โอ้ยขายมันโรงงานก็ปิดไปแล้วโรงงานยานวดที่ขายก็ปิดไปแล้ว
ตอนเนี้ย
เออ
โรงงานสบู่พวกผมก็ปิดลูกน้อง เมียลูกน้องผมอ่ะก็ตกงานกันตอนเนี้ย
ครับ เออ
หางานทำกันไม่ได้
เขาขายโรงงานเขาเซ้งโรงงานเขาปล่อยทิ้งไปหมดเลย
อืม
แล้วพวกผมทำมา20 ปีตัวนั้นนะ
อืม
ทำตลาดมา20 ปี ระเนระนาดเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้เป็นเหมือนกันหมด
ตอนนี้อาชีพหลักก็คือทำ YouTube ตอนเนี้ย
อืม
ได้บ้างไม่ได้บ้างโอ้
ผมงานอู่ก็ แย่ไง
ก็เลยว่าจะ move on บ่ move on เนี่ยขายบ้านขายอะไรไปเนี่ยกลับไปอยู่บ้าน
แล้วยิ่งหนี้เยอะๆอย่างนี้ด้วยโอ้โหมืด
เหมือนกัน ชักหลังไม่ถึงหน้าตอนนี้ เออไหนจะนี่ธนาคารอีกเออ ธนาคารก็หลายแสนอยู่ แต่ก่อนมีเคไง
พี่แค่หลายแสน ผมมันหลายล้าน
โอ้หลายล้านนะเออก็อยากโอเคโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะหลายละ
โอ้โหก็ตรงโน้นน่ะ ตอนซื้อ9.5 ล้าน
อืม
9.5 ล้านใช่ไหม
ครับ
ก็ พอส่งบ้านหลังนี้หมดขายหลังนี้
อืม
หลังนี้ขาย2.2 ล้าน
ครับ
ก็เอาไปอุดทางโน้น แล้วตอนนี้ยังติดธนาคารอยู่อีก
โอ้
7 ล้าน
7 ล้าน
อืม
โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะ
เป็นไง
7 ล้านนี่ส่งเท่าไหร่พี่ปีนึงเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็ 50,000
50,000อืม
ประมาณ50,000
โอ้หนักเหมือนกันนะ50,000ช่วงเนี้ย ดียังหาได้อยู่ วันนั้นเจอ <coughs> งูเห่า
ตรงไหนอะ
เนี่ยมันอยู่ตรงใต้เนี่ย
เนี่ย
เออโชว์ไง
อืม
จริงต้นมะม่วงที่ปลูกไว้ไม่น่าตัดออก
อืม
เพราะว่ามะม่วงเนี่ยที่ปลูกไว้มันพยุงดินไง
อืม
มันพยุงดินไม่ให้ดินทรุด ตัดออกปุ๊บดินทรุดเลย
อืม
ดินทรุดเลยตรงนั้น จริงไม่น่าตัดออกหรอก
เดี๋ยว
ล็อกกระจกก่อนดีกว่ามั้ง
เฮ้ยไปล้อไหมเอาไว้บังแดด
เออดินทรุดหมดเลยอ่ะ
วันนั่งร้านมันเป็นชุดใหญ่ไปว่าจะเอาชุดเตี้ยมา <laughs> พอดี
เอาแล้วใครไปเจิมตรงป้อมยามไหมพี่ใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ครับ
เออ
เห็นรถออนิวไหมอ่ะออนิวตอนเดียวมั้ง
เหรอแล้ว ไม่ไปสอกไปซ่อมด่านเดินที่ว่าไม้กับไม้กัน
ไม่ แน่ใจเหมือนกัน
เอาตรงมันจะเลยนะเนี่ยตรงแล้วมันจะเลยวะเนี่ย
เออ
หืม
หมู่บอกหมู่บ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่รู้เลยไม่ได้ถามไม่ได้สนใจเลย แต่เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยเพราะว่า
เออ
เราก็ต้องเข้ามาเสียค่าส่วนกลาง
พี่ไม่พัฒนาไม่กลับมาพัฒนาบ้างนะไม่คิดเราคิดว่าจะกลับมารวม
ก็ จะทำอยู่คิดว่านะ
ทีมรวมอะไรสักหน่อยเหรอ
ไอ้ทำทีมคงไม่น่าแบบ
เออ
คือให้เขาแบบเต็มที่ก่อน
เออ
เดี๋ยวให้เราเอากลับมาเต็มตัวก่อน
ฮะ
พอทำบ้านอะไรเสร็จปุ๊บ
เออ
โอเคเราก็จะต้องแบบ คือมีปากมีเสียงแล้วเพราะตอนนี้อย่างบ้านมันขายไปแล้วใช่ไหม
เออ เออ
เราก็เหมือนกับไม่มีอะไรแล้ว
เอาแต่ตอนนี้มันก็เราก็ยังมีที่มีทางอยู่ตรงนี้อยู่
ใช่ก็ยังมีที่
เออ รวมทีมพัฒนาหน่อยสิตอนนี้เงียบไปเลยตอนนี้
ใช่
เออกระเด็นกระดอนไปหมดแล้ว
มีคนชวนนั่นมาบอกว่าเออเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เออ
เดี๋ยวถ้าเข้ามาเนี่ย คือถ้าไม่ทำตามคนไหนไม่ทำตามเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาเนี่ยเรา
เออ
เพราะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
เห็นมีแต่คนเก่งไม่เห็นมีใครทำได้สักคน
เออ กำลังไปได้ดีช่วงแรกๆเออ
ใช่
โอเค อ๋อทำร่มเหรอพี่ เอาพี่สมยศครับ ถามข่าวแต่ก่อนเป็น เราอยู่ในทีมบริหารกรรมการหมู่บ้านด้วยกันนี่ฮะที่เราอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับ ก็ บริหารงานกันในหมู่บ้านแต่ทีนี้นะก็มีหลายกลุ่มหลายพวกนะฮะแข่งแย่งกัน พวกเราก็เลยเอาอยากบริหารก็ให้บริหารไปเลยเต็มที่เลย นะกลุ่มของเราเลยถอยออกมาพอถอยออกมาก็อย่างที่เห็นครับเงียบกริบในหมู่บ้านตอนนี้นะครับ ก็เลย มองว่าถ้ากลับมาบริหารเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ปรึกษากันเรื่องเนี่ยของผมก็ โอ้ยนะบ้านเบิร์นก็ ติดนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ติดนะ พักหนี้ไป3 ปีดอกเบี้ยขึ้นมา 300,000 นะครับ นะ จาก1.2 ล้านตอนนี้ ขึ้นมา1.4 ล้าน 1.5 ล้านแล้วตอนนี้
ไอเอาอันนี้ออกก่อนข้างหน้า
1.2 ล้าน 1.3 ล้าน 4 ล้าน 5นะครับก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ ด้านหน้าออกก่อน
นะครับ
ก็เดี๋ยว
ของพี่เขาก็ไปซื้อที่
ปรับสายนี่เข้าไป
นู่นอยู่บางคูวัดนะ ส่งก็อันนี้อยู่ตอนนี้ก็มีที่มาทางอยู่ตรงนี้ที่แปลงหนึ่งก็จะพัฒนาเป็นบ้านเช่านะฮะ ประมาณนั้น
อยู่ข้างไหน
แต่พี่เขาก็เก่งนะครับ
ตัวนี้มันไม่ค่อยนี่
ทำเอง มีทีมงานนะครับทำหมอกทำบ้าน ไม่ลงเสาขอกเสาเข็มไม่สุดบ่พี่
ไม่สุด
ไม่สุดดินน่าจะอยู่ตัวเนาะ
ดินโอ้โหแน่น
แน่นอนเนาะ
ไมโครยังกดไม่ลงเลย
กดไม่ลงนะ
แข็ง เพราะว่ามันน็อกดาวน์น้ำหนักตัวบ้านอ่ะ ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงตัน
โอ
คิดว่า
้
ประมาณ
ครับ
โดยรวม
น่าจะอยู่ตัวแหละงั้นนะมันหลาย อันนี้กี่ปีพี่บ้านที่ทำมาหมู่บ้านเนี่ยก่อสร้างมากี่ปีละทำมา
20
ถึง
ยังไม่ถึง
15ได้ไหม15 16ได้ไหม
10น่าจะประมาณ15ได้
15 ปีแล้ว ก่อนปี54อยู่ ปี54น้ำท่วมใหญ่ ปทุมธานี
ต่อไปตัวเพราะมันเผื่อ บันได
ต่อได้อีกตัวใช่ไหมสองฝั่งเลย
ต่อเดี๋ยวต่ออีกตัว
เอาพี่ผมไปละ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปสระบุรีก่อนเดี๋ยวมันสาย <laughs> มีช้างดังมาจากสุรินทร์เขาจะกลับวันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวไปส่งเขาก่อน ช้างดังเพชรพันล้าน นี่ครับโครงการบ้านเช่าของพี่สมยศนะครับ ประมาณนี้ครับ บ้านใกล้เรือนเคียง อยู่นำกันมาหลายปีครับผมก็ประมาณ10 ปีมาอยู่บ้านหลังนี้ก็ประมาณ10 ปีแล้วมั้ง นะ ขายสัก1.8 ล้าน 1.9 ล้าน ดีไหมนะ มูฟไปอยู่ต่างจังหวัด ดีไหมเธอมูฟไปอยู่ต่างจังหวัด
ข้ามาได้อยู่ตรงไหน จะไปกัดเขา
มูฟบ้านขายบ้านสัก8 ล้านสัก1.8 ล้านเนี่ยมีคนซื้อบ่ ไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่ไหวแล้ว ไปอยู่ไร่อยู่นา ลูกก็เช่าบ้านให้มันอยู่เอาโตแล้ว เราก็กลับไปอยู่บ้านนอกบ้านนากัน เพราะว่าธุรกิจบุรีเราก็ เจ้าของก็ขายโรงงานนี้แล้ว
เมื่อคืนฝัน
ฮะเมื่อคืนฝันบ่ ทำไมเธอฝันดีอย่างนี้ ฝันเห็นเจ้านี่ไม่อยากไปวิทย์ ก็บอกที่เราตอนนี้ก็บอกเขามาหาที่บ้านก็บอกเลยว่า เราจะไปทำอะไรตอนเนี้ย คุณขายโรงงานทิ้งอ่ะเราก็อยู่คุณมาตั้งหลายปีตอนนี้ก็ยังไม่ไปทำอะไร ของเขินก็ไม่รู้จะขายอะไรตอนเนี้ย เรานี่เราได้ไปตามกันได้ก็ไม่มีตอนเนี้ย ดอกไม้หน้าบ้านแอดมานาครับทุกคน งามจริง เอาลงคลิปกันครับบรรยากาศบ้านแอดมานาถามข่าวพี่สมยศ ชวนมาเป็นกรรมการชวนมาก่อตั้งทีม บริหารงานหมู่บ้านอีก จะไหวไหม อ่ะเดินทางก่อนครับทุกคนไปสระบุรี ขอบคุณสำหรับคลิปนี้